เอาทรายไปทำอะไร
อ๋อเอาทรายไปใส่ต้นไม้เดี๋ยวมาดูว่าผมจะเอาทรายไปทำอะไรกับต้นไม้ นี่มาดูครับ ผมปลูกพืชผักไว้เยอะเลยนะครับนะเดี๋ยวมาดูว่าผมจะเอาทรายเนี่ยเอาไปทำอะไรกับต้นไม้ สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะพาทุกท่านนะครับมาใช้ทรายกำจัดนะครับศัตรูพืชชนิดหนึ่งนะครับทรายมีประโยชน์มากและปลอดสารพิษบางท่านอาจไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในการปลูกพืชทุกชนิดนะครับ ศัตรูพืชหลายๆชนิดนะครับอาจจะเข้ารบกวนต้นพืชไม่เหมือนกันนะครับแต่ศัตรูพืชชนิดนี้นะครับเมื่อรบกวนต้นพืชแล้วนะครับอาจจะทำให้ต้นพืชเสียหายนะครับไม่ว่าพืชที่ปลูกในกระถางนะครับหรือว่าพืชที่ปลูกลงดินแบบนี้มาดูกันครับ ในการใช้ทรายนะครับเราจะนำมาโรยนะครับรอบๆนี่ครับ รอบๆต้นพืชแบบนี้เลยครับ เราจะต้องโรยให้ทั่วเลยนะครับเพราะว่าศัตรูพืชชนิดนี้นะครับ จะมาทางพื้นดินนะครับ โรยไปเยอะเลยครับ นี่ครับและดีมากเลยนะครับถ้าใครมีเกลือนะครับนำเกลือมาผสมกับทรายก็ได้นะครับกำจัดศัตรูพืชชนิดนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับทุกท่านมาดูเห็นไหมครับ นี่อะไรครับ นี่คือหอยทากนะครับศัตรูตัวร้ายของต้นพืชเลยครับนี่ตรงนี้ก็มีนะครับอีกหนึ่งตัวเห็นไหมครับ ศัตรูตัวร้ายของต้นพืชคือหอยทากนะครับเมื่อหอยทากนะครับนาเข้ารบกวนต้นพืชแบบนี้นะครับต้นพืชอาจได้รับความเสียหายนะครับเพราะว่าหอยทากจะกัดไม่เลือกเลยนะครับนากัดต้นพืชเรานะครับทำลายต้นพืชเป็นวงกว้างนะครับกัดใบพืชนะครับนาใบเลี้ยงใบอ่อนๆนี่นะครับหอยทากชอบกินมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการใช้ทรายเนี่ยกำจัดได้อย่างไรเดี๋ยวผมจะหยิบหอยทากนะครับมา1ตัวนะครับ เห็นไหมครับด้านล่างของหอยทากแบบนี้นะครับจะมีเมือกอยู่นะครับเมื่อเมือกในตัวหอยทากไปโดนทรายแล้วนะครับ ทรายก็จะติดมาที่ตัวหอยทากเห็นไหมครับ นี่ครับ เมื่อนะครับหอยทากหุบเข้าไปด้านในหอยนะครับเนี่ยหอยด้านในนะครับหอยทากก็จะนำทรายเข้าไปด้วยนะครับและหอยทากก็จะตายในที่สุดนะครับเห็นไหมครับวิธีนี้นะครับกำจัดหอยทากนะครับได้ดีมากนะครับนะแล้วก็ปลอดสารพิษเราไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะครับนะใกล้ๆบ้านเพื่อนบ้านของเรามีหรือในบ้านของเรามีนะครับลองใช้ทรายเลยครับนะกำจัดหอยทากนะครับง่ายๆนะครับนะเมื่อหอยทากนะครับเข้ารบกวนต้นพืชของเราแบบนี้นะครับเนี่ยมากัดกินต้นพืชของเรานะครับ นี่ครับมากัดกินต้นพืชนะครับ แบบนี้เราก็นำทรายนะครับมาโรยง่ายๆง่ายไหมครับ ง่ายที่สุดเลยนะครับ ในการนำทรายกำจัดหอยทากนะครับ นี่ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลยครับ หอยทากศัตรูตัวร้ายนะครับทำลายต้นพืชเราใช้ทรายนะครับง่ายๆ เพราะว่าเมือกของหอยทากด้านล่าง เมื่อโดนทรายเข้าไปแล้ว นะครับ หอยทากจะเกิดการระคายเคือง และหอยทากก็จะตายในที่สุดเลยครับ